บรอกโคลี่ลูก วันนี้กินอะไร แนะนำ หนูกินอะไรนะครับ
บรอกโคลีครับ
อร่อยมากไหมครับ
อร่อยสุดๆเลย
<laughs> หนูไม่ชอบกินอันนี้เหรอลูก Gentleman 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 ไม่ชอบกินอันนี้เหรอ เนี่ย ดูนี่ก่อน ดูนี่ ดูนี่ ชี้ดิ แครอทอยู่ไหน แครอท ชอบกินปะ
ไม่ชอบกินเหมือนกัน
อ๋อ งั้นเอาส้อมจิ้มกินเลย
ส่วนที่เธอป่วยด้วยโรคโควิด-19 เธอบอกว่าเธอยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าติดมาจากไหน อาจจะติดมาจากเพื่อนที่มาทำสวนที่บ้านหรือเปล่า
ระหว่างบรอกโคลีกับแครอทอะไรอร่อยกว่ากันครับ
บรอกโคลี
บรอกโคลีเหรอ
ไม่มีอาการป่วยอะไรนะ แค่ไอแค่จาม เธอก็เลยไม่รู้ว่าติดมาจากไหน แต่เนี่ยค่ะ เขาต้องนอนรักษาตัวอยู่บ้าน คนเห็นคลิปนี้นะ โอ้โห เห็นใจเธอนะคะ คลิปนี้แชร์ออกไปเยอะนะคะ จนมีทั้งคนไทยในเนเธอร์แลนด์และคนไทยในบ้านเราเองนะคะ ก็แจ้งข้อมูลไปกับทางสถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงเฮกนะคะ ซึ่งทาง
จิ้มเอา ส้อมจิ้มเลย มันใหญ่ แล้วก็ตักข้าวกิน
ก็เลยมีการประสานงานให้นะคะ เบื้องต้นตอนนี้เธอก็ได้รับยาแล้วนะคะ คุณสิริ
โอ้โห
เนี่ยค่ะ แล้วมีเพื่อนบ้านคนไทยที่อยู่ใกล้ๆ มาช่วยดูแลเรื่องอาหารการกิน
เออ แล้วก็ตักข้าวเข้าไปด้วย
ไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากสถานทูตนะคะ ยังไม่ประสงค์ขอความช่วยเหลือ แต่ก็จะติดตามอาการ แล้วก็ถ้าสถานทูต